อันนี้หลายเรื่องสำคัญเลย นี่ยังไม่อยากถามลึกกว่านี้ไว้มานั่งคุยก่อน ได้ข่าวจะเลิกเล่นการเมือง
อืม
ประมาณว่าอายุหกสิบคอย่นแล้ว
คุณอนุทินบอกว่าสมัยหน้าอีกสมัยแล้วก็เลิกแล้วค่ะ
อ่าคนที่เห็นตัวเองคอย่นแปลว่าเริ่มแก่ เหมือนพี่ก็เหมือนกัน
พี่ยุทธก็คอย่นแล้วเหรอคะ
อ่าพี่มองในตัวเองในรูปที่ถ่ายมา คอย่นมากเลย อ่าคุณอนุทิน ไหน
คุณอนุทินก็บอกคุณอนุทินคอย่นหมดแล้วเนี่ย
อืม มีหน้าหลังๆใส่เสื้อปิดคอเลย หรือยังไงน้อง
นี่ไงคือนักข่าวถามอนาคตทางการเมืองที่คุณอนุทินเคยพูดให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าขออีกสมัยหนึ่งก็คืออีกสมัยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเลิกแล้วจะวางมือแล้วคุณอนุทินก็ชี้มาที่คอนี่นะคะแล้วบอกก็ดูสิคอย่นหมดแล้ว
อืม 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 สมัยนี้มันดึงได้คุณอนุทิน
ดึงหนังที่คอ
ไม่เขาเรียกทำให้มันตึงอ่ะทำได้ไหม น้องหัวเราะอะไร
ค่ะ กำลังนึกว่าค่ะ
มันดึงได้ไม่ใช่เหรอ ปกติเขาดึงหน้าใช่ไหม เราก็ดึงมันลงไปอีก
คอเนี่ย คอเนี่ยเป็นอะไรที่ทำไม่ได้
จริงเหรอ
เท่าที่ทราบนะเนี่ยทุกคนก็คอเหี่ยวกันหมด
ไม่ก็มัดมันขึ้นไปอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ตึงเลยอะค่ะ
เห็นไหมนี่ท่านผู้ชม ตึงยังไม่น่าเชื่อเลย
เออ
เออไหน
คือคุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะรุ่นใหม่ก็ต้องเริ่มเข้ามา
อืม อ่า อืมอ่ะนี่เมื่อสักครู่พูดได้ชัดถ้อยชัดคำมาก พรรคภูมิใจไทยนี่เขาห่างไกลอบายมุขห่างไกลอบายมุขทั้งพรรคเลย
คุณอนุทินบอกทั้งพรรคเลยแล้วก็ยกตัวอย่างคุณศักดิ์สยามค่ะ
ก็แกกินนมเย็น สีชมพูอ่ะจำได้ไหม ขนาดไปเที่ยวด้วยภารกิจหมายถึงบางทีต้องไปงานสังคม คุณศักดิ์สยามรับประทานนมเย็น
จำได้ค่ะ
สีชมพูอ่ะ
คือคุณอนุทินบอก
คุณอนุทินบอกทั้งพรรคเขาเลยห่างไกลอบายมุข
แล้วคุณศักดิ์สยามเนี่ยก็คือเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
อืม
อืม
เห็นไหม นี่ไง ได้ตั้งเยอะแยะจากการสัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ไหนว่ากันต่อสิ ไม่จริงอ่อนน้อม เอ่อเมื่อวานยังดุนักข่าว ปกติคุณอนุทินไม่ค่อยดุนะ
ใจดีค่ะ
ไม่ดุไหม
ไม่ดุ
วันก่อนที่พูดหน้าตัวเมียก็ไม่ได้ว่านักข่าว
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้พูดแบบมีอารมณ์อ่ะ
ฮะ
<laughs>
<laughs> ไหน
ค่ะ